อันนี้จะไปวอร์โซนใช่ไหมครับ
ไปวอร์โซนใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ไหน
ไอ้พวกตีแม็กมันไอ้พวกตีแม็กไปไหนวะ
ใครนะครับ
ตีแม็กอะ
อ๋อเพื่อนพี่แม็กเหรอครับเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวพาไปหาโอเคครับเดี๋ยวพา
กูเองไอ้เหี้ย
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับผมเชียร์ผมเชียร์
มึงแอคนะมึง
ผมเชียร์
มึงอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวมันจะ
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
ไอ้กระจอกบ้าครับไอ้โง่
โหพี่ใจเย็นพี่
กระจอกลุยกะลี่
โคตรแรงอ่ะ สวัสดีครับ ชื่อสโนเวลสกอตครับ
สวัสดีครับชื่อตอตตี้เสียไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับชื่อโชยุซิกตี้ซิกนะครับ
สวัสดีครับชื่อคิระสกอตครับ ฉันมีเพียงเธอเพียงคนเดียวแต่เธอเพียงคนเดียวละ
โอ้ยครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ผมจะถามว่าวอร์โซนไปทางไหนอ่ะ
วอร์โซนเหรอครับ
แล้วชนเพื่ออะไร
ข้างหน้าครับโทษครับคันเร่งพุ่งครับโทษครับ คันเร่งพุ่งครับ
ทางไหน
เอาไปเอาไปไกล
เฮ้ยจะชนทำไมอะครับ
ไปทางไหนครับพี่
ทางนี้ครับทางนี้
นี่วอร์โซนอยู่นี่พี่ละ ฟาร์ม
ต้องใช้บัตรไหมครับพี่ต้องใช้บัตร
ไม่
ไม่ใช้ตามมาตามมา
ไม่ต้องเก็บครับไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บขึ้นรถมาขึ้นรถมามึงพาเขาขึ้นรถมาละ
ขึ้น
ขึ้นรถมา อันนี้จะไปวอร์โซนใช่ไหมครับ
ไปวอร์โซนใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ไหนไหน
พอดีเอาของไปส่งลูกค้า
แล้วไม่ตื่นเช้าจังครับเนี่ยปกตินี่เห็นดกเหล้าดกยา
อ๋อ โทษทีครับ แล้วพวกตีแม็กมันไอ้พวกตีแม็กไปไหนวะ
ใครนะครับ
ตีแม็กอะ
อ๋อเพื่อนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่โทษครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อด
สวัสดีน้อง
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ต๊อตตี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่ต๊อตตี้อันนั้นคือรุ่นเพื่อนเลยใช่ไหมครับ
เพื่อนพี่แม็กเหรอครับ
กินเกาเหลาครับ
เพื่อนพี่แม็กเหรอครับเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวพาไปหาโอเคครับเดี๋ยวพาไปหา
พี่ต๊อตตี้นี่เป็นเพื่อนพี่ตีเหรอครับ เฮียของจริง
พี่ไปวอร์โซนไม่ต้องของมันนึง
โคตรเหมือนแบบหมูลำกินนะครับ อร่อยไหมครับพี่
ไม่อร่อยผมไม่แดกนะครับ
อันนี้หายเมายังครับพี่
อ๋อ เพิ่งสั่งครับ
ลงไปกี่ลำแล้วครับพี่
ลำอะไรครับ
อ๋อหมายถึงว่าลำข้าวอะครับ เดี๋ยว
หลายลำเนี่ยครับเนี่ย
ธรรมดาครับน้อง
เคี้ยวอร่อยเลยนะครับเนี่ย
จุบจับอ่ะ
ปกติ
กี่ลำแล้วครับเนี่ย
มึงพาไปวอร์โซนจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
จริงกี่ลำแล้วกี่ลำแล้ว
ว่ายน้ำอ่ะพี่
ตัวดีๆน้องพี่ต้องไปส่งเขา
ไม่พี่เห็นไหมล่ะ
พี่เห็นตรงนู้นปะ
เห็นไหมกองซ้ายน่ะ
เพราะวอร์โซนมันเล่นฟรีมันอะไรฟรีมันไปยากไงครับพี่
แล้วแต่พวกมึงเถอะไอ้เหี้ยพวกแล้วแต่พวกมึงเถอะไอ้เหี้ยน้ำใจไม่มีไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เรื่องจริง
นี่ไปจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงพี่ถ้าว่าเป็นเรื่องมันจะถึงเกาะไอ้เกาะเดเบลเก่าด้วย
ไม่พี่จะไป
ก็นี่ไงวอร์โซนข้างหน้าไม่ดูอะไรเลยเนาะ
พี่เห็น ไม่ได้โกหกนะพี่ดูได้มีป้ายวอร์โซนอยู่
ไหนดูดิ
เดี๋ยวพาไป
ต้องไปฝั่งเดียวแล้วเอากล้องซูมไปมันจะมีป้ายวอร์โซนอยู่
ไหนกูลองซูมดูดิ
อ่ะแล้วแต่พี่นะถ้าพี่ไม่เชื่อ
จอดเดี๋ยวกูลองซูมดู
เห็นตรงนู้นปะนวดทะเลทราย
ป้าย Familie เห็นไหม
ทะเลทรายอ่ะทะเลทรายอ่ะ
ไหน
พี่ต้อง
หน้าน่ะ
รู้น่ะ
ไปว่ายน้ำไป
กูไปจะไม่ใช่เล่นลิ้นนะกูนะ
ไม่เล่นลองซูม
ไปว่ายน้ำนี่ไปด้วยกันนะ
พี่ไม่พี่ลองซูมดูมันจะเขียนว่าวอร์โซนเห็นไหมน่ะ
ไม่เอาไปส่งเธอดีๆ
ไม่พี่มันต้องว่ายไปเดี๋ยวผมว่ายไปด้วยจริงจัง
จริงๆเลย
จริงๆพี่เดี๋ยวผมว่ายน้ำไป
ไปเดี๋ยว
ไปเป็นเพื่อนไปพี่ไป
ไปเออละว่ายไปด้วยกินไปด้วยนะไป
ไปพี่ส่งของ
ระวังน้ำติดคอด้วย
ระวังหมักน้ำทะเลนะ
บ้าครับพวกมึงนี่เนาะ ถามเลยดิเอาอะไรนี่ต่อยกูทำไม
บูท
เอาดีๆน้องไปพาพี่ไป
นี่ไง
เธอ
มาเหอะมันไม่มีจุดวาร์ป
เขาทำใหม่เหรอ
ใช่
ใช่พี่
มันเป็นเล่นฟรีเล่นฟรีแล้วก็มียาด้วยนะมียาแจกฟรีด้วย
ขอกันพวกมีตอรี่มานี่ไงเขาได้ทำยากๆอ่ะ
ใช่ งงอีกละกูดูทรงละงงอีกเนี่ย
พี่ต๊อตตี้นี่ต้องว่ายไปไกลๆนะครับพี่เพราะว่ามันส่งของมันยากไงมันเล่นฟรีไง มันไม่มีอะดิพี่
เอาเฮ้ย เรือลำละล้านอ่ะเอาไหมล่ะ
เอาโอเคล้านเดียวไอ้เหี้ย
โหพี่โคตรรวย
เดียวก็ได้แล้ว
อะไรนะพี่
บอก
ไม่มีบอกแล้วเปล่าเนี่ย
ไม่พอเสกนั่นแหละ
พี่ต๊อตตี้นี่เป็นเพื่อนกับพี่เอ็กซ์หรือเปล่าครับเนี่ย
เรื่องอะไรนะ
พี่เอ็กซ์ครับ
เอ็กน้องพี่เองอ่ะ
โหพี่รุ่นใหญ่นะเนี่ย
อยากได้อะไรไหมล่ะเดี๋ยวพี่บอกเองเอาให้
เย้ โหพี่โคตรรุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะอันนี้ผมขอเกาะบ่อได้ไหมครับพี่
พี่ขอเงินหน่อยดิ
ฮะ
ขอเงินหน่อยดิ
มาเอาอ่ะอยู่ที่ปากอ่ะอมอยู่
เอาอมเหรียญแล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะ
ใช่ครับผม
โอเคครับ
อมเหรียญเป็นคนตายเลยนี่
อมเหรียญคุณนั่นแหละอมเหรียญอะ
อันนี้เส้นกระตุกเหรอ
ใช่ครับ จะหลอก
แต่กินตัวน้องเหม็นนะเนี่ยขนาดว่ายน้ำนะ
ไม่เอา กลิ่นตัวเองครับเปล่า เฮ้ยอะไรอะตอนเอาแขนขึ้นอะไรดำๆอะ
ไม่เห็นมีนะครับ
อ๋อแล้วไป
เอาอะไรเป็นอะไรเส้นกระตุกเหรอครับเนี่ย
ว่ายโคตรเต่าอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยเขาก็ว่ายมาจริงๆอ่ะ
แล้วอันนี้พี่อยู่แก๊งแท็กซี่เหรอพี่ผมเห็นแท็กซี่คนหนึ่งชื่อเขาปั้นอ่ะแก๊งอ่ะแล้วนำหน้า
อุ้ยเอา
เข้าปั้นไหน
ไม่รู้แท็กซี่เขาปั้นอ่ะ
อุ้ยเอา
กูข้าวเหนียวแท็กซี่นั่นกับแท็กซี่พี่ไหนดีกว่ากันนะแค่นั้นแหละ
ผมยังไม่เคยใช้บริการพี่ดิเรียกไม่เคยมาเลยนี่
พี่อยู่แล้ว ดูดิมาใช้บริการถึงที่เลยวอร์โซน
อ๋อ
โคตรมานะ
แล้วบริการพี่ดีปะเนี่ย
ก็กูส่งทุกอย่างอ่ะเขากาสีแดงให้กูว่ากูทำดีไหมนะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมติ๊กถูกให้2 ทีนะถ้ามันเปิดโหวตอ่ะ
ใจมากน้อง
ติ๊กถูกแล้วก็ติ๊กผิดอีกรอบเนี่ย
4 ทีก็ได้นะถ้าพี่ไม่พอใจอ่ะ
เอา6 ทีได้ไหมล่ะ
เอา6 ทีไม่ได้
ฮะ
ใครพูดไอ้เหี้ยวะพี่ละ
เราไหว้สี่คนจริงครับเปล่าวะ
<laughs> เสียงใครมาวะ
เสียงไอ้เหี้ยหลุย
ไหนพี่เชื่อผมยังวอร์โซนอ่ะ
เอ็งมีแก๊งอยู่อย่างอันนี้ถามแบบไม่ปั่น อยู่แก๊งอะไรกัน
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมอยู่ซิกดี้ซิก
ผมอยากอยู่เสียไม่ได้อะพี่
อ๋อ มาดิ
เอาแก๊งพี่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับแก๊งน้อง
แล้วพี่จะทำเสียไม่ได้ไหมเนี่ย
อะไรคือเสียไม่ได้ครับ
อ้าวเพจยังชวนอยู่เลยเมื่อกี้
ที่พวกกูไม่เคยแพ้ว่าพวกกูนั้นเสียไม่ได้เย็ด
ไม่พี่จะสร้างแก๊งชื่อเสียไปแล้ว
อ๋อ
เย้ละดี
ใคร
ไม่
อยาก
เสียเหรอครับ
ต้องมีใคร
มีแก๊งเว้ยอยากมีแก๊ง
ใครเสียเหรอครับพี่
โอเคไม่ต้องมีใครรอกูหรอก
เว้ย อยาก
โอเคโอเคโอเค
มีแก๊งอ่ะรออยู่รออยู่อยากมีแก๊งเว้ย
อยากอยู่แบบ แบบคีระเสียไม่ได้อย่างเงี้ย
มาถึงวอร์โซนแล้วพี่มา
คีระเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ดูเดนโนตบ่อยหรือเปล่าเนี่ย
โหกว่าจะถึงอะ
กดใช้ยังไงอ่ะ
กว่าจะถึงอะพี่
กดใช้แหละมันไม่ต้องกดใช้
มันไม่ต้องใช้พี่มันเนี่ยนี่แหละคือฆ่ากันได้ละฆ่ากันได้ละ
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่ต้องเข้าไปวงข้างในก่อนต้องเข้าไปวงข้างในก่อนอย่าเพิ่งฆ่ากันมานี่ก่อนมา
มานี่ดิ
มาดิต่อยกับผมนี่มา
ว่า ทำไมปั๊มยาอะไรไม่เต็มวะ
โห พี่โคตรเท่อะ
มันไม่เต็มอยู่แล้วมันต้องรีมานี่ก่อนอย่าเพิ่งรีนะเดี๋ยวมันตายมานี่ แต่ไม่ได้คนอยู่เต็มเลยน่ะ
แล้วเขามาทางไหนกันอ่ะ
ก็คือ
ก็
เขาก็ว่าย
ก็ว่าย
ขอว่ายน้ำ
มาเหมือนกันนั่น
น้ำเข้ามาเลยแหละพี่
มา
แหละเขาว่ายกันมากันหมด
ก็บอกแล้วมันการพวกมีตอรี่ไง
เดี๋ยวกลับแล้วเด้อว่ายกลับคนเดียวเด้อ
เดี๋ยวแล้วแต่มันต้องมีใครเป็นห่วงกูหรอก
เออแล้วพี่รักพี่คีระขับพร้อมเขาน้อย
เอ้ยโทษครับ
เอาแล้วมึงเอา ปั๊มยาไงน้องเอาเฮ้ยกูจะตายปั๊มยา
ก็ปั๊มยาแบบนั้นไงที่มันให้มา
มาใครจะเดี่ยวกูมาหมัดอ่ะได้หมดอ่ะ
แล้วอาวุธไม่มีกับเขาไง
ไม่มีมันเสกอาวุธได้ป่าวะตรงเนี้ย
มาพี่มารีอยากลองเล่นหมัดกับพี่อะครับ
มาวะไอ้นี่เพื่ออะไรมึงจะโชว์แอคทำเหี้ยอะไร
โทษครับพี่โทษโทษโทษพี่โทษผมไม่ได้ตั้งใจ
มา
พี่พี่เล่นหมัดที่ผมสวนหมัดให้ดูมา
พี่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่
ทำไมปั๊มยามันไม่เต็มเลือดวะทำไมปั๊มยามันไม่เต็มวะ
ไม่
โทษโทษโทษพี่โทษ
มันไม่เต็มครับพี่
โทษพี่โทษโทษโทษ
เดี๋ยวขอต่อยกับพี่ตอติเล่นได้ไหมครับพี่
พี่พี่ก็ พี่กัดลิ้นตาย
มาดิมาดิ
โทษโทษโทษพี่
ต่อยถึงร้อยอะ
เฮ้ย เลือดกูไม่เต็มด้วย
ไม่เต็มเหมือนกันครับพี่
มาดิ
แล้วแท็กซี่ไม่ส่งของเลยไงพี่
พี่ไม่สวนเลยเฮ้ยเฮ้ยโคตรตึงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตัวแตกสุดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ
เฮ้ย้เฮ้ย
ย ธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหนเฮ้ยตึงไปตึงไปพี่ตึงไปพี่
เอาดีเฮ้ย
ไอ้มึงก็หนีดิเฮีย
ตึงไปตึงไป อ๋อขอโทษโทษโทษพี่โทษ
เฮ้ยเอาดี เฮ้ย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 
พี่สวนพี่สวนเฮ้ยตึงจัดไอ้เหี้ยคอแตกเลยเฮ้ย โหโอ้โทษโทษพี่ ตึงไปตึงไปก็แตกตึงไปสุดหล่อ
ไอ้ชิลาไอ้สัตว์
ไอ้มึงจะเดินเดินตาม
เอาตายแล้วเหรอ
5 minutes later.
หือพี่โคตรเก่งอ่ะเชี่ยตึงปาก
เฮ้ยพี่ตีไปป่ะ
บัฟกูใช่ไหมเดี๋ยวกูเองรอบเนี้ยกูแก้เองมึงมาไอ้สัตว์กูจริงนะ
อะไร ใคร ไม่ใครมาเพีย
เฮียนี่บัฟกูตอนกูตายได้เดี๋ยวกูเอามันเองน้องเฮ้ยน้องอย่าเหลือนดิเฮีย
โทษพี่โทษครับโทษโทษโทษพี่
เดี๋ยวกูต่อยทีกูออกแล้ว อาบน้ำดีกว่าว่ะเฮียเบื่อ
เอายังไม่อาบแล้วเนี่ย พี่คิดดูดิคนที่ต่อยกับพี่มันด่าพี่โคตร
ไอ้ละเดินมาไอ้ละเดินมา
มันด่าพี่โคตรกระจอกอ่ะโคตรกระจอกอ่ะพี่ไอคนต่อยพี่อ่ะมันด่าพี่โคตรกระจอกอ่ะ
ไอ้เคนมึงอย่าไปบัฟเขาน้อง
ไม่ไอเสื้อสูทอ่ะมันด่าพี่โคตรกระจอกอ่ะที่มันต่อยกับพี่เหรอพี่มันบอกพี่โคตรจอกโคตรจอก
เคนอย่าไปบัฟเขาน้อง
ไอโซยูอย่าไปบัฟเขาโอ้แม่งด่าเขาโคตรโง่แรงไป
หือ
โอ้โหนี่ไงโดนซะโดนซะโดนพี่กูสวน
สู้เขาครับพี่ต๊อตตี้ โหพี่ต่อยโคตรตึงพี่ต๊อตตี้
เฮ้ยมันค้างอ่ะ
โหพี่ต๊อตตี้โคตรตึงพี่
ไม่มีนะพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่จะชนะแล้วพี่สู้เขาพี่
เอาอะไรไงเอาอะไรไง เอาอะไรไงจะชนะอะไรไงเอาอะไรไง
โหพี่ต๊อตตี้โคตรตึงพี่เอ้ย
เอาอะไรไงจะชนะแล้วเอาอะไรไงเอาอะไรไงหมัด
สวยพี่ต๊อตตี้สวยครับพี่
พี่ตาตีหมัดน้ำเด้อพี่ตาตีหมัดน้ำเด้อ
สวยพี่เอ้ยพี่ต๊อตตี้สวยพี่อุ้ยพี่โคตรโหด
เอ้า
โอ้เสียตลอดหรือ
เฮีย
เฮ้ยเหลือกี่หมัดแล้ว
เปล่าเนี่ย
อือหือ
หนึ่งโอ้โห
อือหือ
เหลือกี่หมัดครับเนี่ยน้องสอง
เองมา
เหลือสองมาดิ
สาม
สอง
สี่ห้าหก
กูเองไอ้เหี้ยมากูเองมึงแอคนะมึงแอคนะมึงอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวมันจะ
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับผมเชียร์ผมเชียร์ ผมเชียร์ ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคโอเคครับพี่
เฮ้ยเอาวะเอาวะ กลัวโดน กลัวโดนบัฟไม่หยุดอ่ะคุณดูสภาพแล้ว
โคตรห่า
เฮ้ยมีอะไรด้วยกูโดนด่า
เฮ้ยโคตรเอาอะรอบนี้กูว่าน้องกูแพ้
หือเฮียพี่ตอตตี้กูโคตรโหดอะมึงดูพี่ตอตตี้กูต่อยดิเฮียต่อยยับอะพี่ตอตตี้กูอะเฮียตึงจัดมึงดูพี่ตอตตี้กูต่อยหือหมัดโคตรโฟโคตรรัวเฮียดู
น้องผมแพ้ชัวร์เลยรอบเนี้ย โห โห พี่ติหมัดนำด้วยแล้วหมัดนำด้วยแล้วหุย
หือ
ไอ้ควายกระจอกบ้างครับไอ้โง่
โหพี่ใจเย็นพี่
เอาดีพี่มันชนะพี่3-1นะพี่มันชนะพี่3-1
ต่อยกูดิ
เหลือกี่หมัดครับเนี่ย
นะพี่
เฮ้ย
หนึ่งสอง
เฮีย
สาม
เฮ้ยพี่ตึง
สี่
4
เกิน
ห้าหก
5 6เฮีย
เฮียเหลือหกหมัด
โคตรตึงแต่มาชนะพี่3-1นะพี่ตอตตี้พี่ตอตตี้เพิ่งชนะครั้งแรกอะพี่
เฮีย เกิน
เออสวยพี่ถือว่าพี่เก่งสุดละพี่ได้หนึ่งวิน
ใช่เหลืออีกตั้ง2 win นะพี่
มันได้ มันได้พี่
เออ
ผมว่า5 win ตัดสินเลยพี่
สามวิน
เสีย
เอาดิ
5 win ตัดสิน
KFC มาแล้ว
ผมไม่ไหวกับพี่หรอก
เลยพี่ เอาเว้ยเอาเว้ย3-1ว่ะพี่ตติไม่นำว่ะเฮีย
3-1พี่สติโดนนำแต่บัฟนำไป้แล้ว 10%
เอ ย เอ้ยเอาเว้ยพี่ตติกูยังโหดอ่ะ
เอ้ยเอาเว้ย win นี้กูว่า win นี้ win ที่สองชัวร์พี่เบลผมว่า win นี้ win ที่สอง
เออพี่ตติกูยังโหดอ่ะน้อง ดูพี่ตติกูเด้งอ่ะเด้งอย่างกับยงโย่อ่ะดูดิเออเย้พี่ตติกูยังโหดมึงดูดิน้อง เย็ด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 โคตรตึงอ่ะหือ หือพี่ตติกูอย่างตึงอ่ะดูดิน้อง ไอ้เหี้ยตึงจริงอะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
อีกกระจอกไอ้เหี้ยหน่อย
เอาดีพี่
เฮ้ย
ดูดิกี่หมัด
พี่กี่หมัดเนี่ยเฮ้ย
3 4 5
เฮ้ย
เฮ้ยผมสู้พี่ไม่ได้เลยอะไรเนี่ยพี่ต่อยผมแป๊บเดียวตายเลยคืออะไรวะ
6 7 8 9 10 11 12โอ้โห
เอ้ยทำไม
โคตร
โ
ผมต่อยแป๊บเดียว
ตึง
ห
ตายวะ
3-2แล้วครับเนี่ย
มันมีบอกไม่พอ
อุ้ยเอาดี
ชิบหาย
ปรับ damage ได้ป่ะ
ร้องครับร้อง
เปล่าพี่เปล่าเปล่าเปล่า
<coughs> เอ็งไม่รู้เหรอไอ้สามวินแรกอะพี่ดูฝีมือเรา
เฮ้ย
อ๋อดูเชิงเอาง่ายๆ
เอาดิ
อีกวินหนึ่งพี่อีกวินหนึ่งพี่
ดูเชิง อีก win นึงพี่อีก win นึงตีเหมือเลยตีเหมือเลย
ตีเสมอแล้วพี่
วินเดียวพอนะเดี๋ยวพี่หดไปพี่เองจี๊ดจ้ากันนี่แหละ
โอเคฮะพี่ทาย
เปิดก่อนได้เปรียบ
อุ้ยเอาเปิดพร้อมกันนั่นน่ะ
โหพี่สติกูสาวยับเลยมึงดูดิเฮีย อย่างตึงอ่ะมึงดูพี่สติกูดิ ไอ้น้องดูดิน้องเด้งอ่ะเด้งเป็นผักอ่ะพี่ไม่พูดหน่อยครับพี่สติพี่
รออะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ยไม่ตั้งใจไงตั้งใจไงตั้งใจไง
ฮัลโหลพี่สติพี่พูดหน่อยก็ได้พี่
โชว์หมัดเอ็นหน่อยพี่โชว์หมัดเอ็นเลยโชว์หมัดเอ็นเลยเอาพี่ตติ
พี่สติครับพี่ สติไม่พูดเลยพี่พี่สติพูดหน่อยครับพี่
เอา
สติโหพี่ไม่พูดเลยอ่ะพี่
พี่ตติพี่ พี่ตติเอาสักหน่อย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 พี่ต๊อดเอาสักหน่อยพี่ต๊อดเอาสักหน่อย
พี่ต๊อดพี่พูดสักนิดนึงพี่ พี่ต๊อด
เอาสักนิดนึงพี่เอาสักนิดนึง
พี่ต๊อดไม่พูดเลยพี่
เฮ้ยเฮีย
โทษพี่
อะไรของมึง
โทษโทษพี่โทษโทษไม่ตั้งใจ ผมรู้เท่าไม่เฮ้ยเหี้ยอุ้ยเอา
เฮ้ย เฮีย
<coughs> ต่อยพี่ดิเหลือกี่หมัดอะ
ไหนเหลือกี่หมัดครับพี่
1
เฮ้ยสอง
2 3 เฮีย
มันตายไวแปลกๆแล้วเนี่ยมันตายไวแปลกๆแล้วเนี่ย
ก็อยากลองกับพี่ต๊อตติบ้างอ่ะ
เอาตรงนะไม่ได้ตึง
แทงกูหน่อยดิแทงกูหน่อย แทงกูหน่อยแทงกูหน่อย
เอาของพี่ เอาพี่ตึงนะครับเนี่ย
พี่ต๊อตติผมขอต่อยเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ผมว่า
เฮ้ย
แล้วพี่อะไรของพี่เนี่ย
สู้ไม่ไหวชัวร์เลย
แล้วคือ
พี่พอจะเป็นหัวแก๊งพวกเองได้ป่ะน้อง
ได้ครับพี่โคตรตึงอ่ะโคตร
ไม่คือ
ไอ้นี่
อันตรายอ่ะ
ไม่พี่น่าจะได้ก็ตายแก๊ก้อ่ะ
ไอ นี่แก๊งอะไรวะเนี่ย
เออพี่ไม่ต้องรู้จักหรอก
อันนี้พี่ถามดีๆแก๊งอะไรแก๊งอะไรแกะเหรอเด็กเลี้ยงแกะเหรอเลี้ยงแกะเหรอ
พี่หาดิ ใช่ครับเด็กเลี้ยงแก่เดี๋ยวเลี้ยงพี่ในกรงด้วยน่ะ
โอ้โห
สู้ๆนะพี่ผมวางเดิมพันพี่500,000เนี่ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาดีเอาดีเอาดี
เอาเว้ยพี่ตาติกูเว้ยโคตรตึงอ่ะ
เขาเด้งตึงนะพี่
ตึงตึง
ใช่เขาเด้งสวนไม่ได้อะ
เอาเว้ยล้าน้องอย่าไปบัฟเขาเลยน้องถือว่าพี่ขอน้องอย่าบัฟเขาอย่าบัฟ
พี่ผมเหลือหมัดเดียวผมเหลือหมัดเดียวผมฟุก
โอ้ยอย่าไปบัฟเขาเลยน้อง
เหลือหมัดเดียวดูดิ
โอ้ยอย่าไปบัฟเขาเลยน้องอย่าไปบัฟเขาเลยน้อง
เออเหลือมาเดียวจริงด้วย เฮ้ยพี่ตึงนะครับพี่ต๊อด
หือพี่ตอโคตรตึงอ่ะไอ้ล้าต่อยก่อแต่งไม่เป็นเลยอ่ะพี่ตึงจัด
ไม่ได้ยินเอ้ยผมอยากแก้มือพี่ต๊อดแล้วรอบนี้ผมขอแบบตึงๆนะเด้งแบบเด้งอย่างเดียวอะ
เข้ามาแต่ครับ เอาเว้ยเอาเว้ย
ได้ไหมได้ไหม
ได้อ่ะ
โอเคครับ
กูชอบ
กระจอก จอกสัตว์อะ
โอ้โหมันบัฟพี่โคตรแรงอะพี่มันบอกพี่กระจอกอะ แล้วมันเดินมาหาผมบอกว่าขาก
เฮ้ยใครมาพี่วะ
เอ้ยกูได้ยิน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 
ทุยอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยแม่งโคตรแรงอะพี่
เฮ้ยไม่ใครมาพี่วะพี่
มาดิ
เอ้ยพี่รีเลือดให้ผมก่อนได้ไหมล่ะเหลือโคตรเยอะเลยนะ เหลือเป็น10อะ
เหลือเป็นสี่ไปเฮียห้าหมัด
โอ้โห
มา
ไอ้เชี่ยแม่งบัฟพี่ตาติโคตรแรง แม่งบอกขากทุยกระจอกมากอย่างเงี้ย ตึงเกาะแตกตึงชิบหาย เย่
กระจอกลุยกะลี่
<laughs> โคตรแรงอ่ะทำเมื่อกี้ไม่ได้นะครับพี่ทำเมื่อกี้ไม่ได้ครับพี่ตอตตี้เมื่อกี้ใบแดงนะครับ
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่
เอามาตายมึงจำความได้เหรอ
เฮ้ยพี่พูดเกิน
อ๋อโอเคครับพี่โอเคครับ
ไม่พี่พูดเกินไปป่ะเนี่ยเอาเลยแบบพี่จำได้ครับเนี่ย
อันนี้เหลือกี่ไม้ครับพี่ สองสาม สามหมัดครับพี่
เหลือสามหมัดอะน้อยกว่าผมเนี่ยอืม อืม
จอกลูกอีกกะลี
ไม่ผมไม่พี่ผมโดนต่อยหมัดหนึ่งเอาขอต่อยหมัดหนึ่งได้ไหม
โคตรแรงอ่ะ
อะไรอ่ะ
เก๊ก ขี้เก๊ก ขี้เก๊ก
โหไม่ไหวเลยต่อยจนแคสอ่ะ
ดูนะครับเลือดผมไม่เต็มนะผมให้คุณตั้ง5 หมัด6 หมัดนะ
อะไร
ไม่รีนะครับ
พี่อ้างอีกพี่นั่งอีกก็พี่เก๊กไงผมก็เลยนี่ไง เก๊กอะไรอีกอะ
ใจมากน้อง
พี่ผม
ถือว่าพวกเองเป็นคนเที่ยคนหนึ่งที่หลอกพี่ได้เดี๋ยวกูไปละ
อะไรอะไรอะไรพี่จะ ไปไหนพี่ไปไหน
ไปหาแม่มึงมั้ง
พี่ไปไหนครับพี่ตัดโอ้โห
เอ้ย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 แจ้งใหม่นะนี่ไม่ตายนะ
อะไรครับอ๋อเหรอ
เฮ้ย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 
พี่ตอตตีโคตรแรงอะพี่ เฮ้ยเหี้ย toxic player
ผมอยากกอดพี่อ่ะ พี่กอดผมได้ปะน่ะ
ได้น้อง
แบบผม FC
พี่รักน้องเสมอ
เอาดี
ผม FC พี่ครับอยากถ่ายลงแบบลงได้ไหมครับลงได้ไหมครับอยากถ่ายลงอะครับ
อุ้ยเหม็นปาก
เหม็นปากปากมึงก็เหม็นเดี๋ยวกูเก
ขอถ่ายคู่พี่ได้ไหมครับพี่ตอตติ
เฮ้ยผมอยาก
ได้ครับได้ครับน้อง
ถ่าย TikTok กับพี่ต๊อดอะพี่ต๊อด
เดี๋ยวขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
สวัสดีครับดิสวัสดีครับดิ
อะไรได้เลย
เดี๋ยวผมหาท่าแป๊บนึงนะครับพี่
ครับเพิ่ม สวัสดีครับตอตตี้นะครับ
เย
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งยังไม่ได้นับเลย
้
พี่เบลกดด้วย
อ่าอ่า
พี่รักกดด้วย
ทำติ๊กต็อกก่อน
อ่าเดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางก็ได้ครับพี่ตอตติครับ
ไอ้พี่ต๊อดพี่ต๊อด อะไรพี่ต๊อด
เดี๋ยวพี่ตอตติพูดนะครับพี่
หนึ่งสองเอาไม่เอาไอ้บอยเบลเอาเพลงของจอร์จซาร่าของมันนะ
เออ
หนึ
เนี่ยพี่
แค่นี้
่งสองสาม เอาไม่พร้อมกันดิหนึ่งสอง
อ่า
ซ้ำ
สาม ใครพูดก่อนอ่ะ
โอ้คีระทำอะไรอ่ะ พี่พูดก่อนเลย
ไอ้มันก็ต้องเรียงมาดิ
ไอ้พี่ระให้พี่ระพูดก่อนดิพี่ระพูดก่อน
อ่าไอ้ลาพูดกันละ
มาพี่มาพูดก่อนไป
เอาใหม่หนึ่งสองสาม เอาไอ้นี่ไม่ไหวล่ะ
เอาโทษโทษพี่โทษโทษ
หนึ่งสองสาม
โทษทีพี่เอาไปเอาไป
หนึ่งสองสาม
โอเคพี่ได้แล้วนะ
เอาพูดดิ
สวัสดีครับ ชื่อสโนว์เบลสกอตครับ
สวัสดีครับชื่อตอตตี้เสียไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับชื่อโชยุ66นะครับ
สวัสดีครับชื่อคิระสกอตครับ
นี่จองแล้วเด้อ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเค
แล้วมึงว่ากับกูทำไมเนี่ย
โอเคครับพี่ โอเคครับ
โอเคเจอกันครับ
แต่พี่กลับถูกปะเนี่ย
โดนพวกมึงอะหลอก
พี่รู้ทางกลับไง
รู้
ใครตัดใครตัดตัดให้ด้วยนะใครตัด
เอา
แล้ว
ละ
ใครหลอกพี่เหรอ
มันทำไมมือกูเป็นง่อยวะดูดิ
เอาคนเอ็กดิ
ก็ใคร
คนที่ผมจองแล้วเนี่ย
คนเอ็ก คนเอ็กดิ
ไม่ใช่ว่าเป็นงอยตั้งนานแล้วไงพี่
พี่ต้องว่ายน้ำกลับนะครับ
ไปว่ายน้ำกลับพี่
แต่มันออกไม่ได้ตรงเนี้ย
หลอกไปหลอกเด็กป.2 อะหลอก
ออกโดนใบพี่ออกโดนใบออกโดนใบ
ใครตัดละใครตัด
กูเองกูเสี่ยงเอง
ใครตัดใครตัด ใครจะตัดใครจะตัดอันนี้คือใครจะตัด ใครจะตัดไหมเดี๋ยวเอาคลิปลงให้ในไลน์